เปิดเรตติ้งตอนแรก อ้อมฟ้าโอบดิน บัวนลินทิพย์เพื่อนคณิน กู้หน้าละครเย็นวิกสามได้หรือไม่ เคาะลงจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ สำหรับละครโรแมนติกดราม่า อ้อมฟ้าโอบดิน แห่งดินแดนวิกสาม โดยเรื่องนี้ออนแอร์ต่อจากระเริงชนที่เพิ่งจบไปเมื่อวานนี้ค่ะ ด้านคู่พระนางก็บอกเลยว่าปังไม่แพ้กัน กับการคว้าตัวพระเอกงานแน่นเพื่อนคณิน มาประกบคู่นางเอกหน้าใสอย่างบัวนลินทิพย์ พร้อมด้วยนักแสดงเจ้าบทบาทมาร่วมงานกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นผลงานของสาวบัวเรื่องสุดท้ายในฐานะนักแสดงวิกสามนั่นเองและที่ต้องจับตามองแบบสุดๆ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าผลงานเรื่องนี้จะสามารถกู้หน้าเรตติ้งละครเย็นได้หรือไม่ เพราะก่อนหน้านี้เงียบเหงาไปพักใหญ่ โดยเมื่อเช็คเรตติ้งตอนแรกนั้นก็คว้าไปที่ สองจุดสาม ค่ะ แต่บอกเลยว่าเพิ่งเริ่มต้นความสนุกเท่านั้น ความเข้มข้นยังมีอีกเพียบ ฉะนั้นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หนึ่งทุ่มตรง เรามีนัดกันนะคะ